สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูผลงานการดักกุ้งนะครับ เมื่อวานดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับสามหลังนะครับ มาดูหลังแรกกันเลยนะครับ นี่ครับหลังแรกดักไว้โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ เหยื่อนะครับเหยื่อก็สูตรอาหารปลาดุกนะครับ ผสมกับ กาแฟนะครับ กาแฟทีนวันนะครับ สองสิ่งนี้มารวมกันนะครับ นี่ครับมาดูครับ ผลงานของหลังแรกนะครับ นี่ครับโอ้โห กุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยล้วนๆเลยนะครับ มาดูนะครับ นี่คือหลังแรกนะครับ มาดูนะครับ
ผลงานการแสดงวันนี้
นี่ครับมาถึงบ้านนะครับ มาเทใส่หม้อกันครับ ได้ปลาดุกมา3ตัวนะครับ3หลัง3ตัวนะครับ ได้ปลาดุกมา ที่เหลือก็กุ้งฝอยล้วนๆนะครับ นี่ครับ3หลังนะครับ มีปลาดุก นะครับ มาดูผลงานกันนะครับ
โชว์เสี่ยอาร์มน้อย
เทลงไป โอ้โห กุ้ง
อยากดู
โอ้โหเยอะมากครับวันนี้ครับ ไม่รู้เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นนะครับ วันนี้กุ้งเยอะมากโอ้โห นี่แค่3หลังนะครับ นี่แค่3หลังครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาดุกออกนะครับนี่มาดูครับ ดูผลงานกันครับ ไถลงไป กุ้งเต้นยามเช้านะครับ โอ้โห